สวัสดีครับผม คลิปนี้กลับมาพบกับผมอยู่สวนป่าเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงๆเลยนะครับ หลังจากฝนบ่ตกมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็ได้มาทำการตัดหญ้านะครับ ผมทำความสะอาด เดือนละเทื่อนะครับ ที่ผมจะตัดนะครับ ครับ อันนี้เบิ่งไผ่บงหวานนะครับ นี่นะครับผม ข้อดีของการตัดหญ้านะครับ คือเขาตัดผมจะตัดเดือนละเทื่อนะครับ เพื่อจะให้หญ้าย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ คลุมดินไว้นำครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่าเออใส่หยังบ่สวนคือเขียวแท้นะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยบอกไปว่าหนึ่งผม ก่อนสิเข้าหน้าฝนนะครับ ผมได้ใส่ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ ถ้าใครบ่มีแต่ว่าผมมีปุ๋ยผมหมักเองนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักก่อนเข้าหน้าฝนแล้วก็คลุมฟาง ตัดหญ้าคลุมโคนไว้นะครับ แล้วก็ ผมจะ ตัดหญ้าเดือนละเทื่อนะครับถ้ามีเวลานะครับ ถ้าบ่มีเวลาก็ปล่อยเลยนะครับให้หญ้าเขาสูงๆก็จั่งมาตัดนะครับ ครับผม สังเกตนะครับ เป็นดินหินนะครับ ดินก้นบ่อ ครับต้นไม้ผมก็ย้ำนะครับว่า ยังบ่ถึงสองปีนะครับ ครับผม ต้นแดงนะครับ นี่นะทำความสะอาดแกะสะอาดหูสะอาดตาดีนะครับ ผม กะร่มรื่นนะครับในช่วงนี้ ตรงนี้เป็นร่มห่มกล้วยนะครับก็เลยอาศัยห่มสายเงานะครับ ครับ ห่มกล้วย ต้นพะยุงต้นแดง แต่ว่าก้นย่างนะครับนี่กกย่าง ยางหน้านะครับยางหน้านี่สิโตซาในเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็เริ่ม แตกกิ่งก้านแขนงนะครับ ไม้ป่าผมนี่ถ้าผมจำบ่ได้ว่าปลูกเดือนไหนแต่ว่า ช่วงปลายปลายฝนครับ ลมเย็นดีครับได้อาศัยร่มเงาแล้วปีนี้ เราก็บ่ต้องย่างตากแดดคือปีแรกครับ ปีแรกนี่ ทำงานกลางแดดนะครับ กล้วยใหญ่ขึ้นมาก็เป็นร่มเป็นเงา ก็พอได้ตัดนะครับกล้วยนี่ ก็ออกเครือนะครับอาจจะบ่เห็น ครับออกหวีออกเครืออยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าหากบ่หลายหวีหรอก เพราะว่ากล้วยเรา บ่ได้ไอ้ บำรุงหยังครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักซื่อๆนะครับ นี่ครับก็มีหวี โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาตอบคำถามให้ว่า เฮ็ดจั่งใดนะครับ เอาสรุปให้อีกทีนะครับผม ก่อนสิเข้าหน้าฝนนะครับ ผมจะสิได้เอาปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ครับ แล้วก็คลุมฟางครับ มาใส่ไว้ เพราะว่าฝนตกมาเขาก็สิได้กินปุ๋ยนะครับ แล้วก็ตัด ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดเดือนละเทื่อนะครับ เพราะว่าหญ้าหน้าฝนมันยาวเร็ว ตัดเดือนละเทื่อ บาดนี้ ใกล้สิเบิดฝนนะครับ ก็ ช่วงนั้นก็เกี่ยวข้าวพอดีนะครับ เกี่ยวข้าวเราก็มีฟางครับ ฟางข้าวจากเกี่ยวข้าวเราก็เอาขึ้นมาคลุมไว้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักอีกทีครับ พอฝนตกมารอบสุดท้ายเขาก็กินปุ๋ยแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้ข้ามหน้าแล้งไปเลยนะครับ หญ้าก็บ่ตัดนะครับ หน้าแล้ง เพราะว่า ปล่อยให้หญ้ามาคลุมดินไว้นะครับ บ่ให้เขาแห้งนะครับ บ่ให้ดินแห้ง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบส่ำนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม ผู้ใด เฮ็ดแบบบ่ได้ ดูแลหยังหลายนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม แบบผมบอกนี่นะครับ ใส่ปุ๋ยหมัก ก่อนฝนกับฝนสิเบิด โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมจะมาลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่รักป่าสายเขียว ความธรรมชาตินำกันนะครับผม สุดท้ายกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ